เศรษฐกิจไทยโตช้าและโตต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน แถมถูกซ้ำเติมด้วยสงครามการค้าที่ส่งผลกระทบต่อการส่งออก เรื่องนี้ทำให้ธุรกิจไทยต้องรัดเข็มขัด มองหา supply chain ใหม่ น่านน้ำใหม่ และเบนเข็มเข้าสู่ตลาดอาเซียน ธุรกิจไทยจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส สร้างการเติบโตให้กับเศรษฐกิจไทยได้อย่างไร ติดตามเรื่องราวได้ใน UOB ASEAN Connect ปัญหาสงครามการค้าและเศรษฐกิจภายในประเทศที่ซบเซาทำให้การขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ ถือว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญให้ธุรกิจไทยสามารถรักษาการเติบโตได้อย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องพึ่งพิงเศรษฐกิจภายในประเทศเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยอาเซียนถือเป็นหนึ่งในคู่ค้าหลักกับไทย เมื่อดูตัวเลขการส่งออกในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2568 การส่งออกไทยไปยังประเทศอาเซียน ถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง มีสัดส่วนมากถึง 21.9% มากกว่าสหรัฐอเมริกา โดยมีมูลค่ารวมกว่า 36,554 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง 7.8% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยอาเซียนถือว่าเป็นศูนย์เชื่อมโยงเศรษฐกิจระดับโลก World Bank คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโดยรวมของอาเซียนจะเติบโตแตะ 4.6 ล้านล้านดอลลาร์ ภายในปี 2573 จาก 3.6 ล้านล้านดอลลาร์ ในปี 2567 ที่ผ่านมา สำหรับตลาดอาเซียนหนึ่งในประเทศที่น่าจับตามองมากที่สุดคือเวียดนามค่ะ เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2567 GDP สามารถขยายตัวแตะ 7% และคาดว่าจะมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่องในอนาคต เนื่องจากในปีนี้ค่ะ เวียดนามตั้งเป้าว่าจะเป็นประเทศรายได้สูงภายใน 20 ปีข้างหน้า แต่การขยายธุรกิจสู่ต่างประเทศยังมีความท้าทายหลายด้านค่ะ ทั้งความผันผวนของเศรษฐกิจในแต่ละประเทศ วัฒนธรรมท้องถิ่น โดยบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะ เป็นหนึ่งในบริษัทไทยที่ไปลงทุนในเวียดนาม ที่เผชิญกับความท้าทายหลายด้าน แต่ก็สามารถเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวจนธุรกิจในเวียดนามสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง
อย่างที่ทุกคนทราบดีเนาะว่าเศรษฐกิจภายในประเทศเองอาจจะซบเซาลงเจริญเติบโตช้าลงนะครับแล้วก็บริษัทไทยโดยรวมแล้วก็ทั้งไทยฟู้ดกรุ๊ปเราเองเนี่ยแล้วก็เห็นความสำคัญค่อนข้างมากนะครับในการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะสามารถใช้ competitiveness หรือความสามารถในการแข่งขันของบริษัทเราเนี่ยในการไปเติบโตในต่างประเทศได้ แล้วก็สามารถนำเงินเข้าสู่ประเทศได้ด้วยที่เป็นรายได้เข้าสู่ประเทศ บริษัทเรานะครับ TFG หรือ Thai Food Group จำกัดมหาชนเนาะเราเป็นผู้ผลิตอาหารแล้วก็เป็นผู้ผลิตปศุสัตว์นะครับซึ่งมีฐานอยู่ในประเทศไทย เรามีการขยายตัวในประเทศไทยค่อนข้างมากอยู่แล้ว เราเป็นอันดับ 3 ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมที่เราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่สุกร หรือแม้กระทั่งช็อปในอนาคต เรามองว่าประเทศเวียดนามหรือการขยายไปใน overseas business เนี่ยเป็น growth engine ของเราในอนาคต เป็นการ diversify ความเสี่ยงของเราด้วยทำให้รายได้หรือว่ากำไรของเราเนี่ยมีความยั่งยืนแล้วก็มีความ กระจายความเสี่ยงมากขึ้นในอนาคต ตัวภาพใหญ่ก็น่าจะเป็นในเชิงของ macroeconomics หรือเศรษฐกิจมหภาคของประเทศเวียดนามเอง ในเชิงมหภาคเนี่ยเวียดนามเขาเซ็กซี่มาก แน่นอนนะโครงสร้างประชากร demographic ค่อนข้างดี GDP growth amazing มาก น่าตื่นตาตื่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้อีกค่อนข้างมาก อุตสาหกรรมที่เราอยู่ก็เป็นปศุสัตว์กับอาหาร เรามองว่าในโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศเวียดนามเนี่ยยังค่อนข้างกระจายตัวก็คือยังไม่มีผู้ชนะถาวร เราเข้าไปในเวียดนามเนี่ยค่อนข้างนานละประมาณสัก 14 ปีละ ซึ่ง 14 ปีนี้มันทำให้เราเข้าใจ context เข้าใจบริบทของตลาดค่อนข้างดี ประเทศเวียดนามเนี่ยจริงๆ เรามอง FTA ในเชิงของพื้นฐานของเศรษฐกิจของประเทศเขาสามารถเติบโตได้ค่อนข้างดีในอนาคต รัฐบาลเวียดนามทำได้ค่อนข้างดีมากในการเซ็น FTA กับหลากหลายประเทศนะก็จะทำให้ domestic consumption หรือว่า economics โดยรวมของเวียดนามเนี่ยเขาสามารถเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนในอนาคต แรงงานหรือตัวค่าแรงของที่เวียดนามเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถูกกว่าที่ไทยพอสมควร สิ่งที่เราต้อง concern ก็คือเรื่องแรงงานฝีมือเนาะโดยเฉพาะในธุรกิจของเราซึ่งเป็นธุรกิจอาหาร แล้วก็ปศุสัตว์เนี่ยซึ่งต้องใช้ความปราณีตพอสมควร อาจจะต้องปลูกฝัง mindset ทั้งเรื่องคุณภาพ ที่เป็น food safety คุณภาพในการผลิตพวกนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องท้าทายนะครับ ที่เวียดนามก็เป็นตลาดที่แข่งขันค่อนข้างสูง จะมีความต่างของวิธีการทำธุรกิจค่อนข้างมาก ตั้งแต่เริ่มต้น primitive เลย หรือว่ามีทั้งบริษัทอินเตอร์ที่เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นก็มีการแข่งขันในหลากหลายรูปแบบ ก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ว่าในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสของเราเหมือนกันสำคัญที่สุดก็คือเราต้องรู้ตัวเองว่ามีจุดแข็งอะไรที่สามารถสู้กับต่างประเทศหรือ กับผู้เล่นในประเทศนั้นๆได้บ้าง ซึ่งอันนี้สำคัญเราก็ต้องวิเคราะห์ตัวเองให้ได้ว่าเรามีจุดแข็งอะไรที่เป็นจุดแข็งที่ outstanding กว่าคนอื่น
นอกจากนี้ค่ะรายงานของธนาคาร UOB ประเทศไทยก็ทำให้เห็นว่าธุรกิจไทยกว่า 90% กำลังวางแผนที่จะไปขยายธุรกิจในต่างประเทศ โดยเฉพาะจีนและอาเซียนค่ะ และการค้าข้ามพรมแดน การเงินที่ยั่งยืน และการจัดการซัพพลายเชนถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่เหล่าธุรกิจจะต้องทำการบ้าน
ความที่ไม่เข้าใจตลาด ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน และไม่รู้จะติดต่อใครที่ว่าเป็นประเด็นสำคัญมาก พี่คิดว่า next generation ของผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะออกไปโตนอกประเทศไทยมาก แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธุรกิจ SME เนาะที่คนรุ่น gen คุณพ่อคุณแม่เริ่มไว้ รุ่นลูกเนี่ยอยากจะไปมากกว่าประเทศไทยอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ safe สุดคือหา partner ที่ถูกต้อง แล้วเข้าไปเริ่มแล้วไปทำความรู้จักตลาด จนกระทั่งเราคุ้นเคยกับมันแล้ว เราถึงจะไปในลักษณะที่เป็นการลงทุนโดยตรง การขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดต่างประเทศทำได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนโดยตรง การจัดตั้งบริษัทร่วมทุน หรือการเข้าซื้อกิจการ ซึ่งในมุมมองของธนาคารเอง เราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์ ถึงแนวทางการลงทุนที่สอดคล้องกับเป้าหมายธุรกิจ และสร้างความยั่งยืนได้ในระยะยาว และสนับสนุนด้วย solution ทางการเงินที่เหมาะสมค่ะ UOB เองสามารถเชื่อมโยงผู้ประกอบการไทย กับพันธมิตรทางธุรกิจที่เหมาะสม ผ่านทางบริการที่เราเรียกว่า Foreign Direct Investment Advisory ซึ่งเรามี network อยู่ในทุกตลาดหลักในภูมิภาคที่ธนาคารดำเนินการอยู่ค่ะ มันเป็นเหมือนกับ seamless ในเรื่องของ connectivity ซึ่งติดต่อที่ประเทศไทยอย่างเดียวเราสามารถลิงก์กับประเทศต่างๆ ที่คุณสนใจไปได้หมด เช่นลูกค้าสามารถบอกว่าผมมี plan ที่จะไปขยายธุรกิจในสิงคโปร์มาเลอินโด บอกที่ประเทศไทยที่เดียวเราติดต่อให้หมดเลย 3 ประเทศในเวลาเดียวกันได้ ต้องใช้แบงค์ให้เป็น partner ในลักษณะที่ให้คำแนะนำกับคุณ ถ้าคุณอยากจะทำอะไรโทรหาแบงก์ก่อนเลย partner ที่แบงก์ refer ให้เป็น partner ที่ปลอดภัย เพราะมันสกรีนโดยแบงก์มาแล้วเนาะ คือมันไม่ใช่ partner ที่แบบ coming from nowhere ไม่มีใครรู้จัก แต่คือเขาเป็นลูกค้า UOB นั่นคือเขาผ่านมาตรฐานในระดับหนึ่ง พี่อยากให้ UOB เป็น first bank ที่ลูกค้านึกถึง มีอะไรนึกถึง UOB ก่อน UOB first นะ
จะเห็นได้ว่าการขยายธุรกิจไปยังต่างแดนโดยเฉพาะอาเซียน ไม่ใช่แค่การทำกำไรเพิ่มเท่านั้น แต่เป็นการกระจายความเสี่ยงเพื่อเพิ่มการเติบโตให้กับบริษัทอย่างยั่งยืน ที่สำคัญจะเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยผลักดันการเติบโตของเศรษฐกิจไทย ใน episode หน้า UOB ASEAN Connect จะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมใหม่ หา insight ของแต่ละ industry เพื่อโอกาสของธุรกิจและเศรษฐกิจไทย ติดตามได้ในกรุงเทพธุรกิจค่ะ